เอาดีๆ เอาอันอันนี้คือคือคือเรียกใครนี่
พี่เต้ย
เอาบ่ไม่เรียกชาวบ้านใช่ไหมเอาหนึ่งโอ้มันจะตีอย่างนี้พระก็ลุกขึ้นมาเต้นแล้วเนาะ เอาตีดีๆตีดีๆเวลาฉันเข้าอ่ะทำยังไง เอาตีดีๆเนาะ โอ้ตีอย่างนี้พระก็ลุกขึ้นเต้นเลยเนาะเว้ยเอาดีๆ บวยครับเสี้ยนหน่อยครับลองตีกลองเมื่อไงว่าไปบวชเป็นยังไงแน่เอาทำทำไมถึงสึกเอาถามอีกก่อนนั่นพูดพูด
กลัวผี
ฮะ
โอ้พระอะไรกลัวผี
ทำไมฮะสี
หึ
ทำไมถึงกลัวผี
ก็กลัวอยู่แล้ว
ไม่เขามีคนตายบ่
อืม
เคยเห็นผีบ่
ไม่เคย
เอาผีเป็นตัวไงทำไมถึงกลัว
ฮะทำไมถึงอยากสึกอ่ะ
กลัวผีอ่ะ
ไม่ก็เอ่อพระอาจารย์จะพาไปไหน
ไปเอ่อ
ไปสวด
พิธรรม
อ๋อ แล้วก็สึกเลยนะ
อืม
โอ้
ทำไมไม่อยากไปอะ
อ๋อ แล้วไปบวชได้อะไรมาบ้างอ่ะ ฮะ เอาเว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 ลาเขาจะตี
บวชบวชได้อะไรบ้าง
เออ ได้อะไรบ้าง เอาเอาลองลองลองตีกลองไอ้อันนั้นเด้อ ตอนไอ้ตอนจะออกไปบิณฑบาตเอาไม่ไม่ดีดีดีเอาอัดแม่งแม่งแม่งอ่ะตัวแม่งแม่งอ่ะ อันนี้เออแม่งแม่งเอาแม่งแม่งอ๋อเขาตีอย่างงี้นะ
เอาพัง
อ่ะดีดีดีเอาตีดีดี
ไปคักพัง
เอาตีดีเดียวอ๋อ
นี่เขาตียังไง
เอาตีเรียกชาวบ้านเอาตีเรียกชาวบ้านเอา
ไปเรียกสิไปเอาสิ
เอาเอาดีๆว่ะตีดีๆ
เอาให้หน่อย
ตีเรียกชาวบ้านดีๆเอาว่าว่าจะมีคณะอะไรคณะหมอลำมาเล่นบ่หรือว่าไง
เอาพระเลย
กูเอาตีดีๆตีดีตีอย่างงี้นะ
เงินผ่าแล้ว
ตีอย่างงี้ว่าก็เต้นเดี๋ยวอ๋อทำวัดทำวัดอ่ะตีทำวัดอย่างงี้
โอ้ยใช่แล้วตีอย่างงี้มันสามชาเนาะพระก็เต้นเถอะเนาะ
เออมาเอาดีดีดีเอาเอาเอาให้พรดิได้ไหม
ลาบิโย
ไม่อภิวาก่อนเอาอภิวาเลยอภิวา
อภิวาทนาสีเลสาริจาวุธาปจายโนจาตาโลธรรมวาทันติอายุวโนสุขัง
หันหน้าไปนู่นอย่ามาหัน พระเลงพระพระเนงด้วย พระเนง
พลัง
พระเนง
อืม
จะพระลังอะไร
พลัง
ได้แค่นี้นะแล้วอะไรอีก
ไม่รู้
มีบทเลยผ้าผ้าหุ้งได้ไหมผ้าหุ้งอ่ะ
อังสาสวามิเนมิยสาโหรังตังเมเม ลังอุทิตา
มันมีดนตรีด้วยโบ
มาลาอาลาที่ทำมาวิจินาที่แต่ว่าวลินโตยันเดจิตาหะเตอายมังคลา
เออทำเล่น
เออ
แค่นี้นะ
มาลาอะไร
มาลากิเล
กลับมาพิยุ
ไปตีต่อต่อ
มาลาติเลเอาอะไรดี
ตีกอกต่อ
เอาดีๆอ่ะ
ไม่จบไปต้องไม่จบอ่ะนี่
เออ
เอาไหน
เอาได้อะไรบ้างอะ
ไม่ได้แค่นี้นะ ไปบวชนะ ได้สองบทนี่นะนะโมนะโมได้ไหม
นะโม
เอออันนะโมสามจบสิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
คาถาอะไรคาถาอะไรคาถาคาถา
โม ตัสสะ
คาถา
อะไร
ภะคะวะโต
อะไรพี่
คาถาคา
อะระหะโต
คาอืมคาถาอีหละหะโตมีที่ไหนคาถาอะไรพีอะ
คาถาอะไรพี่เองอ่ะเอา
ไม่เอาไม่อยากเอา
มามาเอาขอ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 บทหนึ่งเอา
คาถาอะไรพีนะที่พูดวันนั้นนะ
เออที่พูดมานั่นนะเอา
ไม่เอาแล้ว
เอาขอขอขออันหนึ่งอะไรอ่าปะอะไรนะคาถาอะไรพี่เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่เอาอะ
ทำไมแมว
ขอขอขอสักก่อนหนึ่งเอาเวลาพี่กลับบ้านพี่จะท่องมาเลยเอา
เนาะจะได้ ท่องไว้วะ
เออท่องเวลากลางค่ำกลางคืนเอา
ไม่เอา
คาถาเองนี่ถ้าพี่มาใครไป เนนไป
ใช่คาถาได้
ฮะเอาดีเอาขอขอขอสักคนหนึ่ง
ไม่เอา
ไม่เอาเราขอขอขอ
ไม่
เอาเอาดีๆเอาตีกลองก็ได้เอาตีกลองตั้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 งร้องอะอะไร
อิติปิโสได้ไหมนี่
เออ
เออ
ไม่เวลากราบพระแล้วก็กราบยังไงอาลาหังอะไรเอาเอาดีๆห้ามตีกลองเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เออ
โตถังภะคะวะตังอภิวาเทมิ
เออเอาดี
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เออ
ธัมมังนัมสสามิ
เออ
สุปฏิบัติโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เออ
สังฆังนามามิ
อ๋อสักแค่นี้บอกได้อยู่ไหม
นี่นะโมนะมิ
นะโมนะมัดอะไร ฮะนะโมนะมัดอะไร สี เอาดีๆ
เอามาก็ตีของ
ไม่นะโมนะมัดกำจัดออกไปอะไร
ให้อยู่
เอาดีดีนะโมนะมัดอะไรที่
ฟังออกไหม
เออ
เออ
ฟังออกอยู่น้ำมันน้ำมันอะไร
นะโมนะมัดอะไรนะโมนะมัดกำจัดออกไปอะไร
ทำไมไม่ท่องคาถาอะไรพีให้ฟังหน่อยดิ
เอาดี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 เอาคาถาคอคาถาฟังหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ขอ
ไม่เดี๋ยวจะไปหางูให้เอานะโมนะมัดอะไร
เนาะขอคาถาอะไรพี จะไปเอางูให้เลยนี่รู้อยู่ว่าอยู่ตรงไหน
เออเอา เอานะโมนะมัดอะไร
ไม่ได้เสียงเบาเนี่ยโอ้ยมา ไป
พูดดีๆวะมันไม่ได้ยินเนาะอูเ
ใครจะไปได้ยินเหรอโอ้
นะโมนะบัดกระจัดออกไกลที่ใครมนชนหนีไปไม่พ้นมีอาสัน
ออ
ตุ
สันติ
โอสติ
เออ
ใครจะไปรู้ล่ะก็เขาไม่ได้บวชเนาะเอาดีๆอ่ะเอาพูดดีๆอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อันดีๆวะ
เอาพูดดีๆ
เอาไหนพี่บอกว่าครั้งหนึ่ง
มันมันยาวกว่านี้ไม่ใช่บ่
เอาเขาอีกครั้งหนึ่งเอาหันหันหน้าไปนู่น
จบแล้วบ่นี่ เอาหันหน้ามานี่วะ
นะโมนะมัด
หันแหน่
หันหน้ามานี่
พูดดีๆอย่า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 ทำเสียงเหมือนคาถา
เออ
นะโมนะมัดกระจัดออกไปให้ใครมนชนหนีไปให้พ้น
ศักดิ์สิทธิ์นี่
เออ
มินาสันติ
อ๋อ
แค่นี้นะ
ใช่
นี่ก็ก็ก็ทาอะไรพี่วะ
แล้วเราจะท่องตอนไหนอ่ะ
หืม
ท่องตอนไหน
คาถานี่เราจะใช้ตอนไหน
ไม่รู้
เอา
ไม่จะใช้เวลาตอนไหนอ่ะตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวัน
จะไม่รู้เหรอ
ใครจะเอาก็เป็นคาถาบวชมาก็ต้องรู้ไงว่าต้องใช้ตอนไหน
เอาก็พี่ตะวันน่ะขอพี่ตะวัน
อ๋อ ไม่เขาต้องใช้ปราบผีอย่างเดียวเลยบ่เวลาเดินเข้าวัดบ่
เนนไปไม่ใช่วัด
ฮะ
เนนไปไม่ใช่ผีไป
เน้นไปเองเหรอ เน้นวิ่งหนีบ่เน้นวิ่งหนีนะ
เนนหนี ใช่
พี่ไม่ไปอ่ะ พี่ไม่ไปเน้นไปเอง
ไม่ขอตีกองต่อเข้ามาถามพี่นะ
เอาเขาเขาเขาไปเวลาก่อนจะให้พรอ่ะอย่าท้าเอาเวลาอะไรเขาอะไรเอาดีดีๆ
มันกวดน้ำ
เออกวนกวนน้ำกวนน้ำเอากวนน้ำอ่า
เออ
ยะถาวริวาหังบุลาบริวริสิสาวาลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง อย่าพึ่ง สี ไม่เขาต้องบอก
มีวะมีวะ
โยน โยมก่อน
โตทินังเปตานังอุปกติ อิชิตัง
เขาต้องเขาต้องบอกโยมก่อนไม่ใช่บอก
สี เขาต้องบอกโยมก่อนอ่าเตรียมกวดน้ำแล้วพรเอาทำดีๆมาเนาะพูดดีๆเอา
เตรียมเตรียมนะเออ
เรียงเงินน้ำแล้วไม่ต้องรับพร
เอาดีๆดีๆเอาเตรียมกวดน้ำแหน่
ซาบิโย วิวาอ้าวอะไร
เตรียมกวดน้ำแล้วพรก็ต้องหยาดน้ำก่อนเนาะเอ้า
สะ เออ ยะ
ซาบิโย
ยะทาเนาะ
บอกบอกญาติโยมก่อน
ซาบิโย
แหน่
เรียน
บอกญาติโยมก่อน
เรียนหัวน้ำ
สี
เนาะดีๆอ่ะ
เตรียมกวดน้ำแล้วพรเอา
ซาบิบิโยวิวา
ไม่ใช่
ยะทาน่ะ
เองก็ต้องบอก
ยะถาวาริหังปุราปาริปุริสิกสังปาตาโนโซยะตะยะโซยะถามันไม่รู้ด้วย
ญาติเออ เออ
หืม
แค่นี้นะ อะไรรู้แต่จะถาได้แต่จะทาเดียว
ดีเออวาริวะหังปุรามาริบุรินทิสังกลา
เออ
อีวะอีวะโตทินัง
เอวะอะไร อีวะอีวะอะไรโอ้พูดไปมั่วเลยนี่เอาคิดก่อน
นอน
เอาไหมจกปรกเลยงูไม่ได้เห็นแล้วงูเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเอางูมาให้นะ
จะไปศึกออกมาทำไมดอกบวชก็ดีแล้วไง ตังค์ก็ได้เอาแต่ได้ตังค์กี่บาทตอนบวช
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เยอะไหมอ่ะ
ไม่ได้เยอะหรอก
เออทำไมบวชเรียนเลย
เออแล้วจะเลี้ยงอะไรล่ะ
ไม่ได้เลี้ยงอะไร
อ๋อไม่เลี้ยงอะไรได้ไงดูธันวาให้ตั้งนาน
โอ้
ก็ทุเรียนไง
ตัวเรียนบอกว่าไม่กิน
ต้องชอบสิ
ไม่ชอบอ่ะ
ซื้ออะไรมาให้กินเนี่ย
ทุเรียน
ทุเรียนไหนทุเรียน
ใช้ตู้เย็น
เอ้ย เอาไว้กินคนเดียวเนาะ
อืม
ไม่ได้ไว้กินที่ตู้เย็น
เอาไว้ให้ใครกิน
ที่เจอกับแบนแล้วก็ไหมแล้วก็เพาะ
แค่นั้นนะ
เนื้อพี่แพร
อืมพี่เตยไม่กิน
กินไม่กิน
กิน
แต่ทุเรียนไง เอาดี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 เอาเอาลองลองลองเพลงสักสักขอขอสักเพลงเอา มีเพลงอะไรบ้าง
คืออะไร
ไม่คาถาอะไรที่เนนเนนอ่ะ ประจำตัวเนนอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เนนน้อยอะไร
เร็วจะปิดแล้ว
เออเอา
พี่เบนชอบพี่เบนชอบท่องนะ
เอาเอา
เออ
เออเอาอีกบทหนึ่งนะนี่นี่หันหน้านี่
นะ
ห้าคือ
เนนอะไร มีเนนดีด้วยมีเนนดื้อวะอะไร
แอมพระอาจารย์ต้องอดทน
หันหน้า
เออ
มีสนต้องไม่ตี
เออ แค่นี้นะ
แล้วก็
เออ
อืม
เป็นเนนต้องอดทนโดนพระอาจารย์ตีต้องหนี
เออ
ใช่โบ
ก็ใช่สิ
ใช่โบเขาไม่ใช่อะไรวะเป็นเนนต้องอดทน โดยพระอาจารย์บ่นยังไงไม่ใช่อย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้บ่เยอะ
ไม่ใช
ต้องอดทนอ่ะ
่
เอาเป็นเป็นเนนอะไรอะ
โดน
เดี๋ยวเป็นเนนต้องอดทนโดนพระอาจารย์ตีต้องหนีหนี
เอาไหม เออ
ต้องวิ่งหนี้
เออ แล้วก็อะไรอีก เป็นเนน
เป็นเนนต้องอด
เออ
เป็นเนนเอาเอาไปเลย
เออ อะไรอีก
พระอาจารย์ต้องอดทนมีเนนเธอต้องไม่ตี
เออ เออ
อืม
อ๋ออย่างนี้นะ
อ๋อฝากช่องหน่อยนี่
เอาฝากช่องให้หน่อย
ฝากช่องให้หน่อย
ช่องน้องธนวา
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราได้นะครับ
เออ
ช่อง
ในช่องเอ่อพลายบุญส่งน้องธันวา
เออ
อืมฝากกดใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ
อืม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออ